สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมคุณวันนี้น้องแตงโมเรามาสู่เทปที่3นะครับเทปเริ่มการขยับรถนะครับหลังจากที่เรียนรู้อุปกรณ์แล้วก็การควบคุมต่างๆนิดๆหน่อยๆมาแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามน้องกันนะครับ ตอนนี้ผมได้มาลงจากรถมานิดนึงแล้วนะครับจะให้แตงโมขยับรถมาแล้วก็หยุดรถนะครับ นี่นะครับก็คือพอเรียนรู้มาสักพักนึงนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะขับรถไม่เป็นนะครับแค่คุณมาเรียนนะครับเดี๋ยวคุณก็จะมีความกล้านะครับ มีการขยับมีการปรับรถได้นะครับ โอเคนะครับเข้าเกียร์ว่าง เห็นไหมแค่นี้แหละแต่ว่าเราต้องทำทุกวันทำให้มันจำได้แค่นั้นเอง
อ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าง่ายนะเห็นอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
เดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะครับสำหรับใครที่จะฝึกเองก็ครับต้องหาสถานที่ที่มันกว้างๆนะครับอันนี้ผมถ่ายให้ดู location ด้านนอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในรถแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เดินหน้าตรงไปนู่นเลยที่เดิมที่เราเคยไป
ไป
ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจนะครับก็คือว่าอย่างน้อยๆแหละเริ่มขยับรถได้เริ่มเข้าเกียร์นะครับ ถูกต้องไว้ก่อนแล้วก็ทำการยกคลัตช์อะไรให้มันจำได้ แล้วที่เหลือมันจะติดตัวเราไปเองนะครับ นี่นะครับ อย่างน้อยก็ยิ้มได้แล้วครับตอนนี้ จะมีบางคนที่ไม่ยิ้มเลยนะครับเพราะว่าเก่งเครียดกับการ อันนั้นเกินไปคิดเยอะ นะครับก็ฝากเลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็โทรเข้ามาเรียนได้ที่ 088 335 0072 นะครับพูดเร็วไปหน่อยก็จดแล้วกันนะครับใครไปตามไม่ทันก็เอา กลับไปฟังใหม่ก็แล้วกันนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมเริ่มที่จะมีความเปลี่ยนแปลงคือเริ่มมีความกล้าแล้วก็ขยับรถมาได้นะครับถอยหลังก็ได้บ้างแล้วนะครับยังไม่ถ่ายให้เห็นเพราะว่ายังอันตรายอยู่นะครับ ให้ดูมุมนี้บ้างนะครับเป็นมุมกล้องหน้านะครับแต่ว่า พวงมาลัยจะอยู่ไปทางซ้ายแทนนะครับก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับกล้องหน้ากล้องหลังแค่นั้นแหละนะครับผม นี่ดูความตั้งใจนะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับยังควบคุมตัวเองได้อยู่ หยุดรถครับ มีการแอบไปมองข้างล่างอยู่นิดนึงแล้วก็เบรกแรงไปใช่ไหม อาจจะคิดอะไรอยู่นะครับตอนนี้เข้าเกียร์ว่าง ดีครับเข้าเกียร์ถอย เห็นปฏิกิริยานะครับเห็นปฏิกิริยาแล้วก็เช็คซ้ายนะครับเช็คซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งไหนฝั่งซ้ายโอเคแล้วก็ถอยช้าๆอย่ายกคลัตช์เยอะให้ปล่อยเบรกออกแล้วก็ยกคลัตช์เบาๆ โอเคไม่ต้องยกขึ้นอีกแล้วประมาณนี้แหละ ถ้าเร็วก็เหยียบมันลงไปใหม่ เสียงนี้ทำตามได้เลยนะครับแต่ว่า ถ้าไม่ชัวร์ก็นั่นแหละหาครูสอนนะครับ ช้ากว่านี้ มันมีการส่ายไปส่ายมา มันไม่คงที่แต่ว่ามันถอยได้เฉยๆนะครับอันนี้เราแค่ฝึกให้ดูว่า คนขับรถเข้าเกียร์ได้แล้วก็ถอยได้เฉยๆนะครับยังไม่มีการลงรายละเอียดโอเคหยุดรถ เข้าเกียร์ว่าง โอเคครับเข้าเกียร์หนึ่ง โอเคไปต่อครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายให้ดูไปทีละนิดทีละหน่อยถึงความคืบหน้านะครับของนักเรียนแต่ละคนที่เข้ามาเรียนนะครับ ตอนนี้ผมลงมานอกรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องอยู่คนเดียวนะครับก็จะมีขั้นตอนของการออกตัวเองแล้วก็ต้องจำให้ได้นะครับว่าประมาณไหนนะครับอยู่ในการ safe อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ให้ควบคุมอะไรมากมายนะครับเตรียมเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้สัญญาณรถขยับนะครับ นี่นะครับ ต้องขยับแล้วก็เครื่องไม่ดับนะครับสังเกตดูนะครับ สัญญาณรถหยุดก็หยุดได้โดยที่เครื่องยังไม่ดับนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม